สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมตอนนี้ก็อยู่กับพี่ฟายมาแล้วครับผมวันนี้ผมเราได้รับเกียรตินะผมได้รับเชิญมางานเป็นงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ปุ๋ยนะครับผมวันนี้ผมเราได้รับเกียรตินะผมหรือถูกเชิญมานะครับวันนี้จะพาเพื่อนไปดูผมว่าเป็นปุ๋ยอะไรเป็นปุ๋ยแบบไหนแล้วจะใช้ดีไหมครับผมตอนนี้เราก็มาถึงแล้วผมหน้างานผมอยู่ครับผมมีรถแห่ด้วยนะครับผมวันนี้ผมวันนี้เราได้รับเกียรติมานะผมวันนี้ก็จะพาก็ไปถามผู้ใช้จริงนะครับผมแล้วก็ฟังคำแนะนำจากวิทยากรนะครับผมแล้วก็พาเพื่อนดูปุ๋ยว่าเป็นปุ๋ยยังไงเป็นปุ๋ยอะไรครับผมไปไปกันเลยครับผมไปเพื่อนๆเราจะเข้าไปในงานนะผมก่อนอื่นที่จะเข้าไปก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับเพราะว่าเรามางานนี้คนเยอะนะครับผมเนี่ย วันนี้ก็มาถึง หน้างานแล้วนะครับผมวันนี้จะพาเพื่อนมาดูตอนนี้ก็ วิทยากรนะผมกำลังให้คำแนะนำนะครับเดี๋ยวเราไปฟังวิทยากรดูผมว่าให้คำแนะนำเกี่ยวกับปุ๋ยนี่แบบ เป็นยังไงนะผมเราจะไปดูครับผมพาเพื่อนไปดูว่าปุ๋ยเนี่ยใช้แล้วจะดีไหมจะ ไม่อยากจะพูดเองเพื่อนๆต้องไปดูเองนะผมวันนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะผมเนี่ยวิทยากรกำลังพูดถึงเลยนะผมแล้วก็เราจะมีการสัมภาษณ์นะผมผู้ที่ใช้จริงนะครับผมว่าปุ๋ยเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงนะครับผมเนี่ยถึงหน้างานแล้วผมไปเราไปฟังวิทยากรกันครับผม
มือนี่สำหรับมือพิเศษเลยผู้ใดจองหากระสอบขึ้นไปมีของสมนาคุณพ่อเดี๋ยวขออนุญาตถามพ่อเพิ่นมานั่งเดาสอบก่อนมูเลยพ่อจองกระสอบดี
ยังบ่ทันตกลงเลยครับ ยังบ่ทัน
ปกติพ่อใส่จักสอบครับ
บ่น่าหน่อยๆใส่บ่หลายใส่สองสามสอบนี่แหละ
หนึ่งสองสามสอบครับเออ พอปกติแล้วเนี่ยส่วนมากเขาใส่ปุ๋ยนะครับก็คือหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบแม่นบ่ครับแถวบ้านเฮาใส่จักเทียครับปุ๋ยสองเทือครับอ่าใส่ช่วงบางคนก็ใส่ช่วงร่องพื้นครับหรือบางคนก็ใส่ตอนที่นี่แหละครับกำลังสียืดครับอีกช่วงที่สองก็คือช่วงที่กำลังสีม่านนะครับเนาะช่วงกำลังสีตั้งท้องครับเอออันนี้คือแบบสไตล์แบบบ้านเฮา ที่นี่ครับเขาบอกว่าปุ๋ยตัวนี้นะครับที่เป็นทางเลือกแล้วเขาเขาเมืองสีครับมันมีสีสีพอฉายาของมันคือสี่สีสี่พลัง เป็นสูตรครับ สูตรของโรงงานเขาเรียกว่าปุ๋ยสั่งตัดพ่อถามว่าวันนี้เขาเคยใส่แต่ปุ๋ยสูตรปุ๋ยสูตรคือหยังครับสี่หกศูนย์ศูนย์เคยได้ยินป่ะครับโอ้ยอยู่กองอีหลีอยู่ใต้เต็มบ้านนี่สอบปุ๋ยใส่แม่งแต่น้อยๆผลมาเท่าไงยังมียังเห็นสอบปุ๋ยอยู่ว่าสันเราพวกบ้านเฮาติดครับติดคำว่ายูเรียครับถ้าสี่หกศูนย์ศูนย์อย่างเดียวคือไนโตรเจนไนโตรเจนอยู่ใสครับอยู่น้ำทงห้าเฮานี่บ่ต้องใส่กับมีครับเฮาใส่เข้าไปสี่หกศูนย์ศูนย์ครับเข่ามันสิดึงขึ้นไปใส่แค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันสิกองย่ำดินครับตกผนึกแล้วครับบัดนี้เขาก็ต้องใส่ห้าปีมันก็มีครับไนโตรเจน ยิ่งมันโดนฝนตกเข้าไปเสร็จปุ๊บไนโตรเจนมันจะเกิดอัตโนมัติเลยครับอยู่น้ำทงหน้าบ้านเฮาถามว่าปุ๋ยเคมีตาเสือคู่ดาวเนี่ยครับใส่แบบว่าต้องผสมยูเรียได้บ่ได้คือกันพ่อบ่ต้องไปผสมเพราะว่ามันหยังครับเขาเอาใส่มาเรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่นี่ครับถ้าบ่มียูเรียจริงๆแล้วมันสิบ่เขียวได้พ่อ ยูเรียเกิดตัวเป็นโตเร่งห้าครับนะครับเขาเรียกว่า เอ็น พี เค เห็นไหมครับอ่าตัว N ไนโตรเจนนะครับเร่งรากครับใบเขียวยังครับครับเขียวปุ๊บมือสิบเอ็ด สิบสองมาเริ่มขอบเหลืองแล้วครับบัดนี้เออแต่ว่าตัวนี้เขียวทนเขียวนานเขียวจนรำคาญ มึงคือนั่นเศร้าเขียวแท้เข่านี่คือกูบางเจ้าเขียวจนหอดมือเกี้ยวดีป่ะพ่อแบบนี้ <laughs> เขียวจนหอดมือเกี้ยวดีป่ะครับ เอออู้ทำมันทำมันเขียวเนี่ยครับก็หมายความว่าพืชของเฮามันแข็งแรงโดยเฉพาะบ้านเฮาปลูกเข่าเนี่ยครับใส่เข้าไปปุ๊บปุ๊บเนี่ยครับสังเกตว่าเข่าใต้ต้นไม้เวลาเฮาใส่ปุ๋ยต่างๆนี่มันสิงามใต้ต้นไม้บ่พ่อจนใบกองต้องไปเกี่ยวถิ่มครับเวลาผลผลิตออกมามันก็ลีบแน่สมบูรณ์แน่แต่ว่าลีบสิหลายก็สมบูรณ์ครับแต่ของเฮาเนี่ยครับส่วนมากใบมันสิเริ่มซี่ครับเนี่ยเขาเรียกว่าพืชเนี่ยมันแข็งแรงครับ ใบมันได้ซี่ขึ้นทั้งฟ้าครับเฮ็ดให้ต้านล่มได้ครับอันดับแรกบ่ล่มเขาบ่ล่มดีบ่พ่อดีได้เนาะถ้ามันแข็งแรงเสร็จปุ๊บโรคต่างๆมันสิบ่เกิดครับเออเขาบอกว่าถ้าเปรียบกับคนเฮาเนี่ยครับถ้ามีภูมิต้านทานดีผู้ใดภูมิต้านทานดียกมือครับเฮ็ดหน้าเฮ็ดไฮบ้านเฮานะครับอันนี้คือของสมนาคุณนะครับแต่ว่าต้องจองหาสอบขึ้นไปเด้จองเฮ็ดจังไดครับนี่แล้วก็ลงซื้อกับเพิ่นเลยครับนี่ พี่น้อยมือนี่เขาจองหาสอบเด้อ วันนี้พิเศษจองเสร็จปุ๊บจ่ายเงินครับเพิ่นแลนส่งฟรีเพิ่นสิส่งฮอดบ้านเลยฟรีครับสิบสอบยี่สิบสอบสามสิบสอบหาสอบเพิ่นก็ส่งมันบ่ครับเข่ามันบ่ครับ ใส่กับเข่านี่ครับหนึ่งครับต้นข้าวแข็งแรงนะครับ แล้วก็เขียวโดนครับ เออใบซี่พ่อ นะครับทำให้ดินบ้านเราเนี่ยครับคนที่ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยติดต่อกันปุ๋ยยูเรียติดต่อกันในหลายปีนะครับเฮ็ดให้ดินบ้านเฮามันตกผนึกพอมันตกผนึกเสร็จปุ๊บมันจะทำให้ดินแข็งครับ พอดินแข็งเสร็จปุ๊บหากของหากของพืชเฮานี่มันสิเดินบ่ได้ดีครับส่งผลให้ผลผลิตไม่สมบูรณ์ครับถ้าหากเดินบ่ดีปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตาเสือคู่ดาวของเราครับสามารถที่จะทำให้ดินร่วนพุยเข้าวานเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีกรดอะมิโนตัวหนึ่งครับเฮ็ดให้ดินร่วนพุย ป้องกันในเรื่องของหญ้าเกิดได้หลายพ่อ หญ้าเกิดหลายบ่ได้น้ำเข่าของบ้านเฮาครับหลายแห้งครับแต่ตัวนี้มันซอยให้หญ้าเนี่ยเฮาเกิดหน่อยลงอีกครับนี่ มันมีกรดอะมิโนตัวหนึ่งสามารถสลายเรื่องของหญ้าได้พร้อมพ่อนี่คือสุดยอดนะครับมันเป็นปุ๋ยที่เขาทำขึ้นมาจากโรงงานนะครับปุ๋ยสั่งตัดครับถ้าใส่กับเขาเขาแล้วเขาเนี่ยเม็ดสีเขาบอกว่าถ้าสีออกมาเกษตรกรที่เคยใส่เพิ่นบอกแล้วครับว่า หลังจากที่เก็บเกี่ยวเข่าออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยครับมันจะทำให้เข่านิ่มครับบ้านเฮาเฮ็ดข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับข้าวเหนียวข้าวสินิ่มครับหนึ่งออกมานี่มันก็นิ่มแต่เขาบอกว่ามันอยู่กับปุ๋ยครับถ้าปุ๋ยดีนะครับมันจะส่งผลให้เรื่องของข้าวนี่นิ่มครับเพราะแข็งครับเฮ็ดให้เฮากินข้าวแล้วแซ่บครับ นะครับแต่ว่าถ้ากินหลายที่เป็นเบาหวานเด้อพ่อ เออข้าวเหนียวจะกินหลายเด้อเออ แล้วก็เฮ็ดยังไงครับใส่ยังไงนะครับใส่ในเรื่องของ เข่าของเฮานี่ใส่แล้วปุ๊บเนี่ยบนบ่หักข้อล่วงครับเวลาเข่าของเฮาเนี่ยครับมันแก่ปุ๊บนี่บางมองเนี่ยหักโลนเต็มเลยครับอันนี้คือเข่าบ่สมบูรณ์ครับมันขาดสารอาหารตัวหนึ่งพ่อปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตาเสือคู่ดาวของเฮาเนี่ยครับแคลเซียม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ มันขาดบางนี้ครับ พืชอีหยังก็สร้างครับถ้าผลผลิตออกมาบ่สมบูรณ์คือมันขาดสารอาหารครับนี่แคลเซียมเนี่ยครับ คือจังบักฮุงที่มันใส่เนี่ยครับเป็นย่อยฮอดดอกกับหน่วยเนี่ยครับเป็นฮอดยอดครับ ถ้าใส่บักพริกเนี่ยครับงากองครับพ่อไปเมืองบักเอิญบักน้อยนาเนี่ยครับบ้านเฮาเอิญอย่างครับบักเขียบนี่ ของคนน้อยนะครับจนได้ไม่ไปค้ำไว้ครับเพราะว่าคนยางเหยียบเอา เอาพ่อขำมามุกนี่ <laughs> บักแนวเนี่ยดกแห้งครับพ่ออันนี้คือปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้พืชเนี่ยครับมีความสมดุลครับเฮาไปใส่หยังกระซ้ำครับมันจะเกิด ต้นไม้สายพันธุ์นั้นๆครับใส่บักม่วงกับบักม่วงสิใหญ่เต็มที่ของมะม่วงสายพันธุ์นั้นๆครับถามว่าใส่มันได้ปะครับมันเฮาปลูกเอาหยังครับมันปลูกเอาหัวครับมันก็สิลงหัวครับมันสิบ่ใหญ่เป็นทางต้นทางหยังหลายเด้ครับมันจะเอาที่หัวมันจะไปที่หัวครับถ้าเอาไปใส่ต้นยางมันจะไปใส่ครับมันจะทำให้น้ำยางมีความเข้มข้นแล้วก็ออกดีพ่อแล้วกรีดง่ายนะครับสามมือที่แล้วผมก็ไปสั่งเอาไปส่งพูนครับทั้งโขงเกียมครับสามร้อยกระสอบสามร้อยกระสอบคือป่ายางเจ้าเดียวเลยครับคนเจ้าของยางเนี่ยครับเขาไม่ได้สนใจหรอกครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่คนที่รู้สุดคือคนที่กรีดยางครับลูกน้องครับ เฒ่าแก่ยางมีหน้าที่ไปรับเงินตอนไปขายครับเพราะว่าผมเคยขึ้นไปส่งเพิ่นเนี่ยครับในป่ายางเพิ่นเนี่ยต้องกางมุ้งกินเข่าครับยุ่งไล่แม่ ยุ่งบักหลายกางมุ้งกินเข่าหลายบันไดแม่ สั่งสามร้อยกระสอบหมายความว่ายางต้นยางมันกรีดง่ายครับแล้วน้ำยางเนี่ยออกมามีความเข้มข้นมากของยางครับส่งผลให้เกษตรกรสวนยางเพิ่นได้ผลผลิตที่มากขึ้นเพิ่นก็สั่งครับ อันนี้คือตอบโจทย์นะครับแต่ถ้ามันสำปะหลังเนี่ยครับ โอ้ยแถวเขมราชนี่ครับแถวชานุมานนี่แมนมดครับใส่มันใส่ตอนไหนครับตอนล่องพื้นก็ได้ของเฮ้ามันสีเขียวก็คือมูครับของเสือคู่ดาวเราเนี่ยเวลามันเขียวขึ้นมาปุ๊บมันสีใบเหลี่ยมๆครับเขียวใบเหลี่ยมๆบ่คือยูเรียเด้มันเขียวบ่คือมูครับเขียวใบมันมั่นเหลี่ยมๆครับ
เอาละครับผมหลังจากที่เราฟังวิทยากรนะผมให้ความรู้ไปแล้วผมตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ใช้จริงนะครับผมที่คุณพี่จักรีนะครับผมว่าใช้จริงแล้วเป็นยังไงครับผมมาเรามาฟังจากปากผู้ใช้จริงแล้วครับผม อ่าใช้กับอะไรครับ
ใส่ก็มันครับ
ใส่กับมันเนาะครับผมเอาเป็นภาษาบ้านเนาะครับวันนี้เนาะสัมผัสภาษาบ้าน
ครับมัน ครับครับพื้นบ้านรถ ยังไง
อ่าใส่กับมันเนาะครับแล้วเป็นจังไดครับผมรู้สึกว่า
ครับ ก็
ผลผลิต
ผลผลิตก็รู้สึกว่าดีขึ้นอยู่ครับ
รู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ
โอ้ครับผมหัวใหญ่บ่ครับหรือว่าจังได
ครับหัวกะใหญ่หัวกะดก
หัวก็ใหญ่กระดกเนาะครับผมขายกะ ได้ผลผลิตดีได้กำไรเนาะครับผม
ครับครับ
อันนี้เฮ็ดมั่นถามไหมครับเฮ็ดมั่นจักไรครับ
ทีนี้ผมเห็นนี่ว่างหันนี่ สามไร่ครับ
สามไร่เนาะครับสามไร่เบ็ดเสร็จรวมๆแล้วได้เท่าไหร่ครับจักตันครับ
สามไร่ ได้
บอกพี่น้องหน่อยว่าครับ
ได้อยู่สิบห้าตันครับ
สิบห้าตันเนาะครับผมได้สิบห้าตันครับผมสามไร่นะครับผมเนี่ย
ครับ
ก็รู้สึกว่า เป็นยังไงครับเนี่ยใส่ตัวนี้แล้วคิดว่า
ก็ เอ่อผมว่ามันแตกต่างกว่าที่ผมเคยใส่อันก่อนๆมาครับ
โอ้แบบรู้สึกได้เลยว่าแตกต่างมันบ่ครับใส่ปุ๋ยตัวเนี้ย
ครับครับครับ ใส่ตัวนี้ กับตัวก้อนเนี่ยตัวนี้สิได้หลายกว่า
ได้หลายกว่าเลยนะครับแบบเห็นได้ชัดเลยว่าได้หลายกว่านะครับ
ครับ เห็นได้ชัดเลยครับ
ครับผมแล้วก็เรื่องปุ๋ยนี่เปลืองใส่เปลืองบ่ครับหรือว่าบ่บ่เปลืองมันบ่เปลืองเลยเนาะครับผมก็
บ่ครับบ่เปลือง
ใส่ทั่วไปปกติ
อ่า ครับ
แม่นเนาะครับผมเนี่ยก็ได้ผลผลิตดีแล้วก็ ตอนนี้เฮ็ดหยังต่อเฮ็ดหน้าบ่ครับหรือว่าเฮ็ดมันต่อเฮ็ดหน้า
บานนี้เฮ็ดหน้าบานนี้บานนี้เฮ็ดหน้าครับ
ก็เอาปุ๋ยตัวนี้มันมาครับไปลงอีก
ก็สิไปลงหน้าอีกครับ
ลงหน้าอีก
อยู่ไฮ่ก็มีมันอีกครับก็สิไปใส่มันก่อน
ลงให้โอ้ลงมันก่อนแล้วก็ลงหน้าเนาะครับผมเนี่ยอันนี้คือ ผู้ใส่จริงเนาะครับผมเนี่ยกะลงหน้ากับมันมันวะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็จังไดครับนี่มันมันมันตอนนี้กับปลูกสามสามไร่ก็บ่ครับ
งั้นเดี๋ยวนี้ปลูกอยู่ประมาณสี่หรือห้าไร่นะครับ
โอ้สี่หรือหาไร่นะครับผมแล้วก็
มันเป็นมันไฮ่นะ
โอ้เป็นมันไฮเนาะครับผมแล้วก็เขาเขานี่ปลูกยังไงครับทุกเทื่อเนี่ย
เขาเนี่ยมันก็ มีหน้าอยู่แปดไร่ครับ
นาอยู่แปดไร่เนาะครับผมแล้วก็แต่เอ็กสอบครับผมผลิตเอาหลังจากที่ใส่ล่าสุดนี้ไหมครับเอาล่าสุดเนี่ย
ก็
เอ็กสอบครับ
ไอ้เขานี่ผมบ่ทันใส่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 ได้บ่ทันได้ใส่ครับแต่ว่า
อ๋อมันได้ใส่เขาแต่ว่าสิใส่ปีนี้
ครับครับว่าที่มาไปใส่เขาลองเบิ่งนี่นะ
โอ้ ลองลองเบิ่งลองเบิ่งเขานะครับแต่ว่ามันนี่เขาใส่แล้วเขาเห็นผลผลิตอยู่มั้ครับ
แต่ว่ามันนี่ มันนี่เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วครับผมอันนี้คือ
มันนี่คือยกโป้ให้เลยครับ
ยกโป้ให้เลยนะครับผมนี่อันนี้ฟังจากปากผู้ใส่จริงนะครับผมมือนี้ครับผมบรรยากาศสดๆครับผม
โป้เลยครับ
มีโอกาสนะผมได้สัมภาษณ์นะครับผมคุณพี่นะครับผมที่ใช้งานจริงนะครับผมแล้วก็มาบอกต่อนะครับผมเนี่ย
ครับ
มีอะไรจะฝากถึงคนที่อยากจะได้หรืออยากจะซื้อไหมครับผมว่าเป็นยังไงครับ
ก็ ใครบ่เคยใส่ก็ใส่ลองครับปุ๋ย ยี่ห้อนี้ผมใส่เบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าได้ผลดีครับ
ได้ผลดีนะครับผม
ครับ
แล้วก็ใครอยากใส่ก็ลองใส่เบิ้งครับผมบ่เสียหายครับผมลองเปิดใจลองใส่เบิ้งก็ได้สำหรับใครที่
ครับ
คิดว่าเจ้าของเคยใส่ยี่ห้ออื่นแล้วก็ผลผลิตอาจจะบ่ปานใด
แม่นครับแม่น
กะลองมาใส่ยี่ห้อนี้เบิ้งกับบ่เสียหายนะครับก็คือมาลองเบิ้งครับผมนี่ก็เพิ่นก็
ลองมาใส่ยี่ห้อนี้เบิ่ง
มีบริการส่งพร้อมนะครับผมเบอร์โทรผมจะขึ้นให้บนหน้าจอนะครับผมเหมือนเดิมครับผมมักเบอร์ใดโทรเบอร์นั้นนะครับผมนี่อันนี้ก็ฟังจากปากเพิ่นมื้อนี้ที่มานี่มามาสั่งซื้อบ่ครับหรือว่ามาหยังครับมื้อนี้
ครับก็สิมาซื้อนำ
มาสั่งซื้อน้ำอีกคือเก่าครับมื้อนี้สิเอาไปเท่าไหร่ครับผมมื้อนี้
แต่มื้อนี้สิเอาไป จัก แปดกระสอบก่อนครับ
จักแปดกระสอบก่อนนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเห็นเพิ่นเว้ากันคือว่าปุ๋ยนี่ราคาบ่แพงแม่นบ่ครับ
ครับ แม่น
บ่แพงครับผมราคาบ่แพงเลยเด้อครับเนี่ยสามารถจับต้องได้ให้ผมมื้อเช้านี่ผมฟังวิทยากรเพิ่นว่าเด้อครับผมเนี่ยอ่าสอบมาจักบาทก่อนนะครับมื้อนี้สอบละแปดร้อยห้าสิบเนาะครับ
ครับ แปดร้อยห้าสิ
แปดร้อยห้าสิบครับผมเนี่ยซื้ออยู่นี่ก็ก็สองสอบพันเจ็ดมือเศร้าบริพันวาครับผมถึงเงินพันเจ็ดเนี่ยไปซื้อพุ่น ปุ๋ยอยู่ตลาดนี่บ่ได้ว่าสองสอบปุ๋ยอยู่นี่ได้ครับแม่นบ่ครับบ่ได้แล้วครับอยู่นี่ถือว่าถึกนะครับผมมือเศร้านี่ผมฟัง
มีแต่สอบละพันกว่าบาท
แม่นครับมีสอบละพันบาทนะครับผมอันนี้ถือว่าเพราะว่าเพิ่นมีทรงความนะครับผมเนี่ยอันนี้มาเอารถมาเอาเลยแม่นบ่ครับผม
ครับรถต่อมาอยู่ครับ
อันนี้เพิ่นก็เอารถมาใส่เอาเลยนะครับผมวันนี้ก็เลยได้สัมภาษณ์เพิ่นครับผมจากผู้ใส่จริงนะครับผมแต่ว่าสิลองเอาไปใส่หน้าเบิ้งนะครับรอบนี้
ครับครับครับ
แต่ว่ามันเนี่ยเห็นผลแล้วนะครับผมเห็นผลแล้วครับผม
เห็นผลแล้วครับมันเห็นผลแล้ว
แต่
ใส่ทั้งเขาทั้งมันตอน
ใส่แล้วของน้องมันเลยนะครับลองเบิ้งอันนี้ก็ จากปากคุณพ่อผู้เพิ่นใส่จริงนะครับผมวันนี้ก็เสียสละเวลาให้เฮาได้สัมภาษณ์นะครับผมจังได้ก็ต้องขอ
ขอบพระคุณ
ครับผมหลังจากที่เราสัมภาษณ์นะผมคนที่ใช้จริงไปแล้วผมตอนนี้ผมเราก็อยู่กับตัวแทนนะครับผมอันนี้ก็คือพี่น้อยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับพี่น้อยนะพี่น้อยลองแนะนำสินค้าหน่อยครับผมว่าเป็นยังไงครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อยนะคะพอดีพี่เป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยเคมีตาเสือคู่ดาวธาตุอาหารรองและทีนี้พี่ก็เป็นเจ้าของที่เปิดร้านขายด้วยค่ะร้านเกษราพรการเกษตร เออระหว่างเส้นทางบ้านนาสีนวลกึ่งกลางนาสีนวลนาสมัยค่ะเส้นทางไปสะดวกสบายค่ะ ส่งถึงที่ค่ะ
มีบริการส่งด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ
มีบริการส่งด้วยนะครับผมส่วนเบอร์โทรของพี่น้อยนะครับมีสองเบอร์นะครับผมชอบเบอร์ไหนโทรเบอร์นั้นเลยนะอันนี้ข้างหลังนี้ก็เป็น ปุ๋ยของเราใช่ไหมครับผมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ที่จะจำหน่ายนะครับผมให้เพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆครับผมเนี่ยอันนี้ก็เป็นสอบกับปุ๋ยอันนี้เป็นกี่กิโลครับผมเนี่ย
ห้าสิบกิโลค่ะ
ห้าสิบกิโลนะครับผมสำหรับใครครับผมที่จะสนใจนะครับผมก็สามารถโทรสั่งได้ครับผมเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอครับผมอันนี้เรามีร้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีหน้าร้านด้วย
มีนะมีหน้าร้านด้วยนะครับผมแล้วสรรพคุณล่ะครับผม
สรรพคุณของปุ๋ยเคมีตาเสือคู่ดาวนะคะ ใช้สำหรับช่วงระหว่างระหว่างระหว่างช่วงแรกๆก็ได้ช่วง ผสมรองพื้นก็ได้แล้วก็ช่วงแตกกอรับรวง ช่วงแตกกอช่วงข้าวของเรากำลังแตกกอเราก็สามารถใช้ปุ๋ยเคมีตาเสือคู่ดาวตัวนี้ได้แล้วช่วงรับรวงรับรวงเราก็ใช้ตัวนี้ในกระสอบเดียวกันแต่เราก็ต้องหว่านสองครั้งคือช่วงแตกกอแล้วก็ช่วงรับรวง ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวค่ะมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม
ครับผม
ใช้แล้ว รวงข้าวข้าวจะไม่ดำข้าวจะไม่ลีบข้าวจะไม่ฝ่อต้นข้าวจะแข็งแรงค่ะน้ำหนักจะดีได้ผลผลิตเยอะค่ะ
แล้วนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับผมสามารถบอกแฟนๆได้ไหมครับสำหรับใครที่สนใจครับผมเนี่ย
ราคาหน้าร้านที่แปดร้อยห้าสิบค่ะ
อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
ถูกกว่าท้องตลาดค่ะ
ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนใช่ไหมครับผม
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ
นี่ครับผมเนี่ยถูกแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเนี่ยสำหรับใครที่อยากได้ครับผมเหมือนเดิมครับผมผมจะขึ้นเบอร์ติดต่อให้เลยนะครับผมนี่มีสองเบอร์ผมชอบแบบไหนชอบเบอร์ไหนก็โทรสั่งได้เลยครับมีบริการส่งด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
มีบริการส่งถึงที่
มีบริการส่งถึงที่เลยครับผมเนี่ยแค่โทรมาผมรออยู่ที่บ้านได้เลยครับผมเรามีส่งถึงที่แน่นอนครับผม
ปุ๋ยเสือคู่ดาวตัวนี้นะคะ
ครับผม
สามารถใช้กับอะไรได้บ้าง
ครับ
หนึ่ง ใส่กับหน้าข้าวก็ได้
หาข้าวก็ได้
ช่วงแต่กอรับรวงก็ได้แล้วก็สอง
ครับผม
อ้อยสามมันสำปะหลังหัวใหญ่หัวโต สี่ต้มอินทผลัมก็ได้ ห้าใส่ได้กับผลไม้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับเรื่องผลไม้สามารถใส่ได้เลยนะครับเพื่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกดกลูกใหญ่ ลูกก็ไม่ร่วงด้วยเวลาเวลามันเวลามันออกดอกมาดอกมันก็จะไม่ร่วง
โอ้ครับ
ดอกจะ มีดอกเท่าไหร่มีผลเท่านั้นเลยค่ะ
มีผลเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยสำหรับปุ๋ยตัวนี้นะครับผมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โทรสั่งได้ครับผมเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอครับผมอันนี้เรามีร้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีหน้าร้านด้วย
มีนะมีหน้าร้านด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราพาเดินไปดูหน้าร้านเลยครับผมสำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาผมเส้น
ระหว่างนาซินวลนาสมัย
ระหว่างนาซีนวลกับนาสมัยนะครับผมผ่านมาก็จะเห็นป้ายตรงนี้ใช่ไหมครับผมเนี่ยถ้าเห็นป้ายแสดงว่ามาถึงแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาก็สามารถแวะมาได้เลยนะครับผมเราก็มีของให้นะครับผมเนี่ยมีของให้นะครับผมมีของแบบเตรียมให้ตลอดท่านใดที่ไม่สะดวกนะผมก็สามารถโทรสั่งได้เลยครับผมแล้วก็รอรับที่บ้านได้เลยครับผมเนี่ยสำหรับใครที่สนใจผมก็จะลืมนะครับผมสามารถติดต่อหรือสอบถามก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสอบถามก็สามารถโทรมาสอบถามสนใจก็สั่งซื้อก็โทรมาได้เลยนะครับผมสำหรับทีนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมี
subscribe ด้วยนะผมคลิปหน้าจะพาไหนก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ